สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับรายการ Steve Family หรือ Steve Family ครับวันนี้อยู่ผมโบ๊ทนะครับจาก Steve Family นั่นเอง วันนี้มาเล่นเกม เล่น FaceRig นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเล่นเกมมันติดปากไงมันติดปาก โอเค ท่านผู้ชมทุกคนหรือน้องๆหนู วันนี้นะ อยู่กับ ซานต้า โอ้แก่แล้ว เซนต้าแก่แล้วนะ ตอนเนี้ย ก็ปีใหม่แล้วคริสต์มาสแล้วก็เป็นไง ซานต้าซานต้า ซานต้าครับ ตานิ่งตานิ่ง ก็ปีใหม่แล้วอยากจะให้ เพื่อนๆทุกคนนะ อยากจะเลิก อ๋อก็ต้องขอโทษทีด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เมื่อกี้นะครับลุงซานต้าเขา ได้ ได้ป่วยนะครับก็เนื่องจากเราอยู่ข้างนอกเห็นเห็นข้างหลังไหมเราอยู่ข้างนอกไงเรามันอากาศมันเย็นและทำให้ลุงเขาไม่สบายเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับ โอเคตอนนี้นะเราก็อยู่ข้างในแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกับลุงซานต้าดีกว่านะครับ ทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย โอ้ร้อนๆเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัวผิดตัว โอเคร้อนๆตอนนี้ ก็เราอยู่ในบ้านแล้วนะ ก็เอ็นคอตามก็ ตอนนี้เอาหลุดหลุดหลุดอ๋อตอนนี้นะ เห็นหมวกไหม เอาหมวกออกแล้วก็อยู่ข้างนอกอ่ะ มันมันมันหนาวนะตอนนี้เราอยู่ข้างในกันแล้ว ก็ อยากจะฝากอะไรไหม ตอนนี้อากาศมันหนาว ปีนี้หนาวมากก็อยากให้ ทุกคนห่มผ้านะ สวัสดีวันนี้อยู่กับเดียนเอง ปวดกราม ก็ปีใหม่แล้วเดียนอยากจะบอกว่ามีความสุขมาก ก็ปีใหม่แล้วอะ ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลย อยากไปต่อกับลุงซันต้าดีกว่านะเมียวเดี๋ยวเดียนขอไปกิน ปวดกรามนะครับ เดี๋ยวเดียนขอไปกินปลาทูก่อนนะ อาหารเม็กไม่กิ่งกินปลาทูช่วงนี้ปลาทูแพงมาก ยิ่งแม่กองยิ่งหอบ ปลาทูแพงจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปอยู่กับลุงซินต้ากันเหมือนเดิมดีกว่า โอเค ก็กลับมาอยู่กันแล้วนะ ก็ดูตา ดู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 เซนต้านะครับไม่ดู ดูตา ก็ปีใหม่แล้ว อยากรักษาสุขภาพเหมือนที่บอกไว้ อะไรที่แย่ๆในปีนี้ก็ทิ้งไป แล้วปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่กันเริ่ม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 ต้นใหม่แบบ เอ่อ ไม่ได้แบบเริ่มแบบนับหนึ่งนับศูนย์ถึงหนึ่งอะไรนับศูนย์ถึงสิบอะไรเงี้ยเริ่มต้นใหม่คือแบบ ทิ้งอะไรที่มันแย่ๆนะครับ ออกไปนะครับแล้วก็ อะไรเก็บอะไรดีๆไว้นะครับอะไรที่มันดีๆก็เก็บไว้นะครับอะไรที่มันแย่ก็โยนทิ้งไปนะครับปีใหม่ทั้งทีแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับโอ้โหเสียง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 โทษโทษโทษอยากให้เพื่อนๆนะนะ ติดตาม ช่อง Steve Family ต่อไป ก็ ปีใหม่ ปีหน้า ก็อยากให้ติดตามกันไปนานๆ เราจะอยู่ด้วยกันอีกนานนะครับ รักทุกคน อยากให้ทุกคน รักทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาตลอด ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ก็ ไม่มีอะไรมาก ขอให้มีความสุขครับในวันปีใหม่ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย